หลายๆ คนก็อยากเห็นอำมาลาเนาะ สวรรค์บ่ว่าง เกี่ยวข้าวพี่น้อง บ่มีเวลาไปถ่ายนาง บอกแล้วว่านางบ่ได้เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ ผู้ ลาวไปนั่งกดโจดอยู่พุ้น ลาวถ่ายคลิปแล้ว ลาวก็ไปนั่งกดโปดอยู่พุ้น อันนี้คือเบื้องหลังของเรา นั่งโกโซอยู่เนาะ
โค้งหักไปอันน่ะพี่น้อง ว่าบ่มาเกี่ยวข้าวซอย
ขึ้นมาแล้วก็หิวข้าวหิวน้ำ โซลวนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้องเนาะ สบายดีเด้อ สบายดีเบิดสู่คู่สู่คน สบายดีตอนเที่ยง
พี่น้อง ว่ากำลังวุ่นวาย
มื้อนี้เกี่ยวข้าวปาลี กินข้าวเถียงปาลี เปลี่ยนเถียงแล้วเด้อเนาะ หลังจากที่อยู่เถียงสวรรค์มา 3 มื้อ
มันแล้วไว้ยายลี ซั่นแล้วมันสิวุ่นวาย ไป 4 มื้อ 5 มื้อ
ให้มันจึ้งแน่เป็นหยัง มามื้อทำอิดก็ได้กินตำบักหุ่งโลด มันสิไปไวได้จังใด
จึ้งเกี่ยวข้าวนาข่อยก็มันจึ้งอยู่เถียงเจ้า
ว่าเถียงข่อยก็ได้
แต่ว่ายังบ่ยอมได้ เป็ดยังบ่ทันตาย
บ่ได้ฟ้าว คันบ่ได้กินงัวน้อย ให้มันจึ้งอยู่นี่แหละ
เอาเถียงสี่โตบ่
แนวกินมื้อนี้นะพี่น้อง
ได้ลูกได้พี่น้องปีนี้นะ
แม่มัน
แม่มันใหญ่โพด
ก้อยกุ้งแกงเห็ดปวก
ก้อยบ่พริก
โอ้ย แล้วแต่หัวหน้า
ตำบักหุ่ง มื้อนี้นะมีซ้ำนี่ โอ้ย ครกเดียว
หลายอยู่ครับ
เฮาตำมื้อวานก็ซ้ำนี่แหละ
ก็บ่เบิดเมื่อวานเนาะ
เออ ครกมันอ้วน
พี่ผ้านี่จังหวะ
กินแล้วมันสิบ่แล่นโตนน้ำซะบ่
เพิ่นหลอกลวงเฮาพี่น้องเอ้ย ปาลีนะเพิ่นบอกว่าป้าแกงไก่ไว้เต็มหม้อ สวรรค์ขึ้นมาเหลือแต่หม้อ
บ่เบิดแต่ได้ลุงเลิศก็ขึ้นมากินก้อนหมู่
ลุงเลิศก็มาก่อน แล้วเห็นมันน้อยย่านบ่อิ่ม กินข้าวก่อนหมู่อีก
ข่อยผู้ข้าวเช้าไปหาเห็ดมา ข้าวเช้ายังบ่ได้กิน
ตำบักหุ่งก้อยกุ้งได้มื้อนี้นะ อาหารมีเท่านี้นะคะ เปลี่ยนเมนู เปลี่ยนจากเป็ดจากไก่เนาะพี่น้อง
ก็บ่อยากกันได้พี่น้อง เพราะว่าปวดแข้งปวดขา
มันกินหลายมื้อแล้ว
กะพีเล่นไพ่งัด
โอ้ย อย่าเว้าดังหลายเอื้อย
ไพ่ได้ลูกกะพี
ผู้ใดถามเขาเล่าโฆษณาตอนนี้นะ แม่ใหญ่นี่เรามาอีกแล้วพี่น้อง
ลาวว่าบ่ให้ก็บ่ให้เล่น
อย่าชวนเราเว้า
รายงาน
คนกำลังทยอยมา ข้างกระโตก เออ วันนี้ตำบักหุ่งฝีมือหัวหน้าเด้อพี่น้อง เอานัวๆ นะ
แซ่บแน่นอน นัวลึก นัวลึก
แต่ว่า
ตำนะใส่มาเป็นแป้งนัวสองสามเม็ดหนึ่ง
แต่ว่ามื้อนี้ตำบักหุ่งของแท้ มื้อวานนี้เฮาตำใส่หอยสลีบ บ่มีหยังเด้อมื้อนี้
ใส่หลายค่ะว่าหัวหน้า ตอนใส่แป้งนัวมาค่ะเป็น
ปาด
ยายลีแห่งมาขอเงิน แล้วข่อยซื้อแป้งนัวอยู่
โอ้ย ว่าสิเบิกหัวหน้าอยู่ได้พี่น้อง
สิเบิกอีหยัง ปลาแดกก็เอามาแต่เถียงพุ้น ครกก็เอามาแต่เถียงสวรรค์ เออ อย่าให้แสนะ
หิ้วมาเอง ทั้งกะหล่ำ ทั้งมะพริก ทั้งมะเขือเทศ ทั้งมะเขือ ปลาแดกก็ไปเอาอยู่เถียงข่อยพุ้นน่ะ
ลาวคือเป็นคนแบบนี้วะ
มาต้องคอยนะ เอาบักพริกมานำ ปลาแดกมานำบักพริกมานำ
พี่น้อง
บักนาวมานำเด้อ
กินอยู่เถียงเพิ่น แต่ว่า
คนมาแต่เฮือนเฮาเนาะ
วัตถุดิบมาจากเถียงข่อยพุ้นน่ะ
เออ บ่มีสวนมันเนาะพี่น้อง ก็ให้หัวหน้ามาซอยลูกน้องแน่
แป๊ด
แล้วเขาเปิดปิดบ่ฮู้มาเอง
โอ้ คันสิซื้อน้ำกินไปท่งเจ้ามาซื้อให้ลูกน้องก่อนเด้อ ความลูกน้องก็ได้เลย
บ่ไปได้ มันไกลถิ่นแถวนั้น
ดอกก็ได้กินอยู่
กำลังถอกแกงเห็ดปวก
เวลาเฮ็ดเขาก็เฮ็ดพี่น้อง เวลากินเขาก็ซอยกันกินเนาะ
แม่นแล้ว
แต่ว่าวันเสาร์นี่งานบุญแข่งเรือชนุมานอำนาจเจริญว่าสิฮุบขโยงกันไปอยู่ ว่าสิเหมาอันเครื่องบินส่วนตัว บ่แม่น เหมาเรือเนาะ มีเรือส่วนตัว
ค่ะ อีกตัวหนึ่ง
บ่ไปนำติ
สิเหมารถทัวร์พาแม่ไปเบิ่ง
ไปแล้วเนาะ
หัวหน้าทางก็แม่นไป
โอ้ย ไปก็สิออกแต่ค่าเฮือให้เด้อกับค่ารถ แต่ว่าซื้อกินเอง อย่ามาเปลืองเงินในกระเป๋าข่อยใด
เลี้ยงเบิด
คันผู้ใดพลัดพรากจากแคนก็คือเขาปล่อยไว้ฝั่งนั้นเลย
เบิ่งแน่ตาคือแมงเม่านี่
โอ้ย อย่าลืมเราเรียกอีกแล้วจ้า
โปรดติดตามผู้เด้อพี่น้องเนาะ ผู้ใดอยากเห็นทีมงานเบามีนะไปลัดอยู่ตะพังของฝั่งนั่นเด้อเนาะ
เอฟซีอันชนุมานอำนาจเจริญก็อย่าลืมมารอ
รอหยัง
วันเสาร์วันที่
โปรดต้อนรับหัวหน้าด้วย
เออ วันเสาร์ที่ 11 นี้
มื้อสุดท้าย
แกงเห็ดได้จักถ้วยลูก
สอง ไอ้แม่มาถ้วยหนึ่ง
กับข้าวมีหยังแน่
ก้อยกุ้ง
แมงเม่า เออ บ่แม่นขั่ว
แกงเห็ดปวก ดีเด้
รถปั่นข้าว
แนวกินพี่น้อง อันนี้เป็นโคโยตี้นะ ดิบ อันนี้เป็นสุก อันนี้ขั่วแมงมัน แมงมันได้สองถ้วย ผู้ใดมันหลายแฮง
ว่าเกี่ยวอีทอด
ขนาดเก็บแต่ตอนเช้าได้นี่ เดี๋ยวถ่าตำบักหุ่งเนาะ แต่ก็สิได้บรรเลง
จองเจิงเด้ หาไม่ค่อย อันนี้ลาวคือจองพี่น้อง ถ้าคนโบราณเขาเรียกว่าจองหอง
อันนี้หลอก อันนี้น่ะหลอกด่าแน่ๆเลย
ภาษาไทยเขาเรียกว่าสัพพีติโย
ที่ว่านำไปหลายหน้า
นำไปอีกเด้อ ต่อไปอีก
เล็บอันเล็บขาดอีกแล้ว
เล็บหยาง
แซ่บแหละ โมงนี่นะคือสิแซ่บเบิด เพราะว่าหิวข้าว
ไปเลย
จะหัวแก่ได้ปลาแดก
อันแกงเห็ดนี่ก็ที่สวรรค์ไปหากับหัวหน้ามื้อเช้านี่พี่น้อง อ่ะ ยวก
ฝีมือหัวหน้าบ่ได้กินง่ายๆเด้อพี่นะ
บ่ได้กินง่ายๆเด้อ
แขกคนนั่งถ่าอยู่
ไปบุญช่วงเฮือก็เห็นมันได้ก็ควักกันแล้วก็ตำ
โอ้ย บ่ฮู้จักกันเด้อ คันไปกับเจ้า เห็นเจ้าเขาก็สิบ่ทัก
ใจเด้ว่าจะบ่ฮู้จักกันชาวบ้าน
แนวนี้แล้วเขาว่าคนอ้วนน่ะมักน้อยใจ เออ แม่นอีหลีเนาะ
น้ำเด้
แม่ใหญ่อันนี้มีแต่น้อยใจเนาะพี่น้อง มื้อนั้นก็น้อยใจ
รถไผรถสร้อยสิไปบ่ รถสร้อยบ่
รถข่อยก็มี จะเอารถคนอื่นไปเฮ็ดหยัง
สร้อยแล้วก็สิไปลาว
เฮือส่วนโตข่อยก็มีแพง ข่อยเหมาจ่าย
เบิดหัวหน้านะ
ให้แค้นก้นแค้นด่าไปเด้อ มีวัตถุสิ่งทุกอย่าง
อย่าแค้นก้นอีก
รถเพิ่นก็มี ยังบ่อยากเอาออกแต่เฮือน
อย่างเดียวข่อยบ่มี บ่มีญาติ
แต่เยอะ เยอะที่สุด
บ่มีญาติ
รถข่อยก็สิออกว่าคันชุมเก่าเต็มนะไปคัน
โอ้ย เหลืออีกคันจุข่อยไป
เบิ่งเฮือนเขาแหน่
คันรถจะเรือน่ะ รถข่อยก็มีไปก็ไป
โอ้ สิไปรถสองคันผู้ประสูไปอะ
สามทางรถเจออน
สองลำพุ่นบ่
กลัวแล้วเฮ้ยว่า
บ่ เฮ้ย ลำเดียวเฮือเขาบรรทุกได้ 40
บ่เป็นหยัง ชูชีพมันก็มีผูกร้อยไปเท่านั้น
ไปได้แต่
บ่ หัวหน้าก็บ่ต้องใส่ชูชีพก็ได้ คือสิพูดอยู่ดอก
พูดแต่ท้อง
องค์ลง องค์ลงบ่
คันบ่เบิดกันแล้วมาเซาเด้อกระบะปูน
กระบะปูน
เออ ลุง
ผูกสิก้นเฮือว่าลาก
น่าสนใจ อันนี้มันท้าทายดี
หลายไปได้
แห่งกะแพงกว่าเฮืออีก
ปาดลากโลดเห็นบ่กระซ้ำเนาะ
ไป
แต่ว่า 700 บ่เด้อ บ่ได้
อีแม่นะหาไปเลาะขอเงินเพิ่น เลาะขอเงินผู้นี้อยู่ ยายจะคือผัวจะไปกินข้าวเหมา ข้าวเหมาประเทศไทย
ใช่ไหม
ข้าวเหมาประเทศคือแต่มันบ่หอมแล้วอ่ะ
จะได้บ่มีกระปุ้นอยู่เนาะ โรยด้วยเม็ดมะกะทินลงไปพี่น้องจ๋า
ขึ้นมาต่อกันนี้ยังเบิดกระตักแต่
หยวก
ตำสิแซ่บ จานก็มีเบเกอรี่
เฮาหังก็ว่าเมื่อวานนี่ตำมะฮุ่งใส่ถ้วยมันบ่แซ่บ มื้อนี้ใส่ถ้วยดีกว่า
แม่เฮ็ดได้ใส่กระซ้ำยืดบ่ได้เนาะ
ใส่กระโตกข้างหลัง
เฮ็ดจักถ้วยจักพาเนี่ย
เฮ็ดสามพา
สามพาตักสามถ้วยแล้วเนี่ย สิบ่ญาติกันจกบ่
เก่งใหม่ไหล
ยายไปโลดเอาพี่ ยายไปโลดตำบักหุ่ง
ผู้บ่าวขึ้นมาเด้อ มื้อนี้ผู้บ่าวมาเกี่ยวข้าวพี่น้อง บ่าวด้วงนะ ตะอุ้ยตะอี้อยู่ เอาย่อไปเถอะลูก เอา เจ้าอย่าโกงโกค่ะ
สร้างว่าเด้ ห้ามกับบ่ห้ามเขาไปห้ามเขายายลี
มันมาห้ามโล
ข้าวยายรุ่นก็เต็มท่งคือกัน
ก็เต็มท่งอยู่ บ่ได้ห้ามของข่อย
เด้อ ส่งไว้ก่อนนะพี่ เออ ส่งไว้ก่อน
เรากินเบิดสองถ้วยแล้วมาละ
ข้าวกระตกตีนแล้วสั่งนี่ ไอ้แบงค์
ขึ้นมาเด้อ ขึ้นมาเด้อ
ไอ้ออยขึ้นมาเด้อ
พิสดาร พิสดาร ว่าเป็นตาบ่อยากแท้
มาแล้ว มันมีกุ้ง มีแกงเห็ดปวก มีขั่วแมงมัน
อ้าว ว่าบ่อยากเป็ดอยากไก่
เมนูอาหารบ้านๆ เฮ้ย ขึ้นมาเด้อ กินอยู่เทิงเบิดบ่
เออ
นั่งอยู่นี่แล้ว
ไปเรียงแถว
เขาติดเขา
มันเหลือก็เอาออกอีร้อยไว้ใส่กระโตกอีกอันหนึ่ง
ใส่กระโตก
เรียงไปนี่เด้
เอาละครับ
ไอ้แบงค์นั่งลงทางนี้ก็ได้ลูกนี่แบงค์ยังเข้ามา
เอาว่าสามพาเขาลงตารางบ่
บ่
สองหรือสามเดี๋ยวนี้ก็เฮ็ดสามพา
พาที่สามได้แต่ตำบักหุ่งถ้วยเดียวโลดโจด
วุ่นวายพี่น้อง เฮ็ดแล้วกว่าสิได้กิน
เอาขึ้นมาได้แต่ถุงนะ
กัดกันอยู่
กัดกัน
นั่นแหละ
เอานั่ง คนหลายญาติหลายพี่น้องก็แบบสิแหละ
เบิ่งเบื้องหลังเอาก็ได้
คือเบื้องหลังก็สิวุ่นวายแน่ เบื้องหน้าก็ยาบยาบอยู่
คนเต็มเถียงอายะ
ใหญ่นะ
โอเค
เอาเบื้องตักเลย
เด้อ พักเด้อ
กระโตกนะตูดออกมาไกลๆ กัน ให้พากลางคนในกลางนะ เขาได้ในกลางนะนะ
2 วิ
คันบ่เบิดกันก็กินรอบตะมิดแล้ว
เอ้า ลุงเลินน่ะสิเข้าไปอีกเลย
เอาพังสัญญาณเด้อ จังลงมือเด้อ อย่าพาลงเด้อ อย่าพาลงมือ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง อ่ะ ลงได้ ลงได้
เงียบเงียบเงียบ กินแล้ว
เอาพ่อใหญ่ช้างอันตัวใหญ่กว่าหมู่คือไปนั่งอยู่กลางหมู่เหรอ แนมไปเห็นเทะเลออยู่
เฮ็ดอุกลุก
ลอยละมาละเมื่อเหรอ
กินข้าวเที่ยงเด้อเนาะ อันนี้ยังมาบ่ทันได้ครบเด้
โอ้ย เขาว่าเสาร์อาทิตย์เอ้ย คนสิหลายกว่านี้ สิมอนคอนไซ ยายบุญ ยายรวย
มื้อนี้ขาดสะบุญ
ไปเลี้ยงงัวอยู่ฝั่งนั้น อ่ะ กิน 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 อาหารบ้านๆ ก้อยกุ้ง แกงเห็ดปวก ขั่วแมงมัน ตำบักหุ่ง มีส่ำนี้แหละ ยายลีว่า มื้อแลงจะกินเป็ดแล้วว่าค้างไว้อยู่
แกงเห็ดนั่น
ผักกระเดาไป มึงเห็นผักกระเดามันมา
ขมแห้งอะลิ
กระเดาต้นหนึ่งขม
ตัวไหนผมขมผมทำไมก่อน แล้วกินเบิดไก่หม้อหนึ่ง
ยายลีแล้วแกงไก่แล้วว่าไว้กินตอนเพลมา พอเบิดเหลือแต่หม้อ
โอ้ย แกงไว้แต่คืนมันก็เบิด
แกงก็แกงไว้แต่คืน มันเจียดเบิดตัวที่สอง
สบายอยู่พี่น้อง
มา มาพี่น้อง
มาตะกิน
มาตะกิน ระวังนะมือกล้องนะ อย่าลืมมือกล้อง
มือกล้องรอบสุดท้ายเขากินเรือก่อน
โอ้ย คอยสิเข้าทางใดบาดที่นี่ ข้าวเช้าก็ยังบ่ทันได้กินแท้ ยังกินนำหลังหมู่
เออ เขาก็มาเขา
บ่มีหม่องเขาอยู่หัวหน้า
ยามใดก็ได้แต่แหนกระดูก
คนเขาสุดท้ายนี่
สามแล้ว
สามแล้ว
เอาขึ้นมาปะ
สามก็ยังบ่หมดอยู่
มื้อนี้คนหลาย มีผู้บ่าวมาเพิ่มเด้
โอ้ย กล้องข้างหลัง
คอยกินนำหลังก็ได้ เสียสละให้ลูกน้อง
ขอบใจ ขอบใจ
ค่ะ คนในคลิปบอกยากมากเลยมื้อนี้
เงาเหลือเลย
หนาแน่นจริงๆ
มาบ่ได้เบิดได้นี่
ยังขาดแม่น้องเมยสาวลอยเนาะ
เออ
เอา สวอนเลยเนี่ย
เราคือสิบ่มาเลยแหละ เออ โอ้ มื้อนี้พ่อคู่แผดแปลกแปลก คันเกี่ยวข้าวนาสวรรค์น่ะกินอยู่เบิดมื้อเบิดเว็น
แล้วงอก
มื้อนี้ฮอดบ่มา
หลังหมู่
เออ ลุงรักเสียง
โอ้ แสดงว่าเราแอบใส่หน้าเฮาตัวนี้เนาะ
กันมันแท้วังนั่นของนี้มีผู้หนึ่งที่นั่งตัด
เอามือกล้องมือ
แท้ไปกินหม่องนอนจ้ะพุ่น
เออ มาโลดพี่น้อง บ่ได้ให้
ไปกินกับคะแนนจะเฮ็ดตำหุ่งเหี่ยแล้วว่ะ ยังสิแซ่บ
แต่ละมื้อน่ะโหไปเถียงหลังใดก็จนบ่มีบ่อนนั่งพี่น้อง โหไปหลังใดก็หุมผึก
หลัง
ก็ปล่อยบักเผือกเลยง่วง บักเผือกก็ไปกินหญ้าชวนมันไปแอน
มากินแล้วก็เบาเลิ่นนะแถวหนึ่ง
เอาแซ่บอยู่บ่อนนี้คือมิดซีรีส์อยู่
แซ่บ ผมมีความบอกจะคนเลยวะ
บ่แซ่บ ตำบักหุ่งก็บ่แซ่บ
แซ่บบ่แซ่บก็มีส่ำนั่นแหละ
อากี่ห่อจะต้องอย่างเมืองเลยให้ลูก มันบ่แซ่บ
สู้ปลากระซ้ำได้อยู่บ่เจ๊แหละ
โอเค
มื้อแรกกินปลากระซ้ำเขากินเป็ดว่าแน่ๆ ว่าดี
กินเบิด
กินยังตะวัน
กินเบิดสอง
หัวหน้าสิกินยัง กินเป็ดบ่ได้บ่ได้เลย
เป็ดไก่ก็บ่ได้
กินยังบัดนี้
เห็นย่างยงๆ แถวเดินนะ
เห็นย่างยงๆ อ๋อ
เห็นแตะมาบักดำบ่
บักหลงบ่
มาบุญลง
มึงตายบ่
มึงลงแล้วย่าง
ตายแหละ บักกะแพ้นวิทย์แล้ว
อันนั้นนี่ก็บ่ได้อยากนะพี่น้องนี่ แกงเห็ดปวก ไปหามาสองเทื่อยังบ่ทันได้กินนำหมู่อยู่
กะซ่างดอกนะ บ่เป็นหยังดอก ไปกะเฮาไปมื้อเช้านี่ เออ บ่ทันได้กินซ้ำ บ่เป็นหยังดอก
กินโลด
หัวหน้าเสียสละบ่นี่ เป็นผู้ชมที่ดีเนาะ แม่นแท้ ปกติเจ้าของนาน่ะกินข้าวนำหลัง
บ่ให้กินนำ
หลายงอกอีกแล้ว
เอาไปอ่านเพิ่นบอก
เขาว่าผู้ใดบ่ได้เกี่ยวข้าวบ่ให้กินว่าซั่น
แล้วอยู่บ่ แล้วได้ยืนดูอยู่บ่
ปกติเจ้าของนาเขาบ่ได้กินข้าวหลายปานนี้นะ เขาเสียสละให้คนอื่นซ้ำ
อย่าแม่
เดี๋ยวยายลีละสิยา
จากก่อนวัน เอ้ย มากินลูก ป้าจะไปจับกล้องค่ะ
เอาไปกินแล้วยังจับกล้อง
สวรรค์คิดว่าคันยืนตั้งแต่นี้ต่อไปนะ คิดว่าคือสิเบิดลงเบิดลงพี่น้อง มาฮอดนี่สิได้ขออนุญาตลาก่อนเด้อเนาะ
ก็เบิดไปแล้วเครื่อง
ขอบใจเบิดสู่คู่สู่คนที่ติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้บ่าวแป๊บสวรรค์เด้อเนาะ ไปแล้ว สบายดีเด้อ
โอ้ย กินแล้วแล้วไล่ลงแล้วเด้อนี่ ให้มันแล้วมันนี่นะยายลีนะ โอ้
บ่ได้กินข้าวปานนี้บ่ได้ลงเด้อ <laughs> บอกแล้วว่าจึ้งจึ้ง สิลง 3-4 โมงแลงพู้นเลยนี่
มาเอาให้มันแล้วมื้อนี้นั่น บอกว่าให้ขึ้นเที่ยง ขึ้นเที่ยง ขึ้นมาจังพอดีกินข้าว
มันบ่เป็นตาอยากเมาซ้ำ
จึ้งว่าซะ
เขาเผายันมันแล้ว
จึ้งจังได้ตำบักหุ่งกับป่นกุ้งนี่
หวาน
กะจึ้งจนกว่าสิได้กินแนวแซ่บๆ
จนจางอุจจาเหยินบ่สวรรค์